ดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้แอดมินก็จะมา เล่าให้ฟังนะถึงเกี่ยวกับเรื่องของ robot ทำกำไรในตลาดคริปโตก็คือตอนนี้ก็คือตลาด Binance นะคะซึ่งเป็น robot ของ Qubic Life นะซึ่งตอนนี้ Product ตัวนี้เป็นตัวที่น่าสนใจมากเลยนะ เพราะว่าแอดมินก็ลงทุนใน Qubic Life มาระยะหนึ่งนะซึ่งผลตอบแทนของ Qubic Life เนี่ยนะคะก็โอเคเลยนะ 25% นะคะต่อเดือนนะ 250% ตลอดอายุสัญญา แต่ทีนี้สิ่งที่แอดมินสนใจมากๆเลยก็คือว่า Qubic Life เนี่ยเขา ไม่ใช่แพลตฟอร์มนะคะเล็กๆเลยนะเขาทำ ธุรกิจนะเกี่ยวกับเรื่องของดิจิทัลนะโดยพัฒนาเทคโนโลยีของเขาที่ชื่อว่าควอนตัมขึ้นมานะเขาก็เป็นหนึ่งใน ผู้ที่ถือครองเทคโนโลยีควอนตัมแต่ว่าใช้เทคโนโลยีควอนตัมเนี่ยนะเกี่ยวกับในเรื่องของการลงทุนนะคะก็เป็นเจ้าเดียวในโลกนะแล้วเราพอไปศึกษาในเรื่องของทีมบริหารเขาแพลตฟอร์มเขาแล้วเราก็ติดตามในเรื่องของการบริหารงานนะต่างๆของเขาเนี่ยก็ต้องบอกว่า มันเติบโตเร็วมากแล้วเป็นไปตาม roadmap นะแล้วเขาก็มีการพัฒนาปรับปรุงอย่างต่อเนื่องออกสื่อออกอะไรเยอะนะเราก็เห็นการเติบโตเขาตลอดมานะตอนนี้แอดมินก็ให้ความสนใจเกี่ยวกับทุกๆสินค้าของเขาทุกตัวนะของ Qubic Life เลยเพราะแอดมินมองเห็นแล้วว่าช่องทางทำกำไรช่องทางที่จะทำให้เงินของแอดมินนะมันเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยนะQubic Life อ่ะจะสามารถทำกำไรให้กับแอดมินได้แบบเหนื่อยน้อยแต่กำไรเยอะมากนั่นเลยเพราะว่าแอดมินไม่ใช่คนเทรดเก่งนะก็ตอนนี้ก็กำลังเรียนรู้เรื่องของการเทรดอยู่แต่ว่าในระหว่างที่แอดมินกำลังเรียนรู้เนี่ยแอดมินก็ไม่ขาดทุนเลยเพราะว่าส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยแอดมินก็เอาเงินไปให้ Qubic Life นั่นแหละนะทำกำไรและแอดมินก็เอากำไรจาก Qubic Life ได้แหละนะเอามาลงทุนต่อนะด้วยช่องทางหลายๆช่องทางนะอย่างตอนนี้แอดมินก็อยากจะ ซื้อในส่วนของตัว robot นะตอนนี้เขา มันเป็น robot เทรดอัตโนมัตินะโดยใช้เทคโนโลยีควอนตัมก็คือว่าควอนตัมเนี่ยมันจะมี เป็นเทคโนโลยีเรียกว่าขั้นสูงสุดของมนุษยชาติในตอนนี้และที่อีลอน มัสก์กำลังใช้อยู่ที่เอามาพัฒนา AI ให้มันมีความฉลาดเหนือมนุษย์อะเนี่ยพวกควอนตัมหมดเลยมันจะมีการประมวลผลที่เร็วมากคือหุ่นยนต์เนี่ยถ้ามันประมวลผลได้เร็ววิเคราะห์ได้เร็วก็คือมันฉลาดมากขึ้นนั่นแหละก็เหมือนที่เราดูในหนังอะทีนี้ตัวควอนตัม AI ของ Qubic Life เนี่ยเขาเอามาทำ robot เทรดเนี่ยแหละซึ่งมันจะสามารถที่จะวิเคราะห์ข้อมูลย้อนหลังไปได้เนี่ยนะประมาณแบบ3ปีอะแล้วก็ออกคำสั่งเทรดออกมานะ ซึ่งเขาการันตีไว้เลยว่ากำไรต่อเดือนเนี่ยไม่ต่ำกว่า 7% ซึ่งกำไรต่อเดือน 7% เนี่ยมันก็น้อยนะ แต่ถ้าเรามองในมุมว่านะ 7% เนี้ยคือเราไม่ได้เสี่ยงแหละคือเราไม่มีขาดทุนน่ะ 7% เนี่ยกำไรเน้นๆน่ะขั้นต่ำนะแต่จริงๆแล้วตอนนี้ที่ได้อยู่นะคะที่คนเขาซื้อ robot แล้วเขาเทรดเขาทำได้อยู่มันอยู่ที่ประมาณ 23% น่ะ 23% 24% แถวๆเนี้ยคือไม่เคยต่ำกว่า 13% เลยนะเขาออก robot ตัวนี้มาตั้งแต่ประมาณ ธันวานะธันวาประมาณเนี้ยธันวาแถวๆธันวาค่ะใช่ ซึ่งกำไรไม่เคยต่ำกว่า 13% นะมันหมายความว่าการที่เราไม่ต้องเฝ้าหน้าจอหรือเราออกคำสั่งง่ายๆแล้วเราแบบมั่นใจคำนวณได้เลยว่าโอเค ถ้าเราได้กำไรประมาณเนี้ย10%ต่อเดือนอะ happy ไหมใช่ไหมแล้ววันนี้ก็คือแอดมินมันก็ safe เนาะเพราะว่าแอดมินไม่ได้เอาเงิน ควักกระเป๋าของแอดมินเพิ่มแอดมินก็เอาเงินของแอดมินไปลงทุนใน Cubic Life แล้วก็เอา รายได้ผลตอบแทนที่เกิดจาก Cubic Life มาซื้อ robot ต่อแล้วไปเทรดทำกำไรมันคือกำไรทำกำไรแล้วเงินส่วนหนึ่งก็ไปซื้อหุ้นนะในเวนเจอร์อะไรต่างๆซื้อเหรียญ QDT ของเขาคือเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวแอดมินจะมาแนะนำเรื่องของตัวเหรียญ QDT คือมัน work มากเพราะว่าCubic Life เขาสร้างธุรกิจของเขาขึ้นมาเนี่ยต้องบอกว่าเขาเป็นบริษัทขนาดใหญ่ที่มีทุนอยู่แล้วแล้วทีมบริหารของเขาเนี่ยนะเป็นทีมบริหารที่แบบระดับโลกซึ่งมีประสบการณ์มีความรู้ในการทำธุรกิจในเรื่องของดิจิทัลนะคริปโตอะไรต่างๆนะแล้วก็เป็นเจ้าของธุรกิจเองด้วยนะในบางคนเป็นเจ้าของธุรกิจแบบหลายหมื่นล้านเลยคนพวกนี้มีโปรไฟล์หมดเลยนะแอดมินก็เลยให้ความสนใจมากเพราะว่าเขาไม่ว่าจะเป็นการจดทะเบียนของเขาหรือว่าการนำธุรกิจเข้า IPO นะเข้า ICO นะการผลักดันในด้านกฎหมายอะไรต่างๆเนี่ยเขาทำประสบความสำเร็จไงโปรไฟล์มันโอเคมากก็เลยติดตามมาเรื่อยๆแล้วพอแอดมินมาลงทุนในนี้แล้วแอดมินได้เงินอะ ซึ่งตรงเวลามากสม่ำเสมอนะแล้วก็เป็นไปตามนั้นแล้ว เขาเวลาประชุมกับเขาเนี่ยเราฟังเขาทางซูมอ่ะเขาประชุมกับคนทั่วโลกเนี่ยเราก็รู้สึกว่าโอเคเขาประกาศอะไรมามันก็เป็นไปตามนั้นก็เลยให้เราทำให้เราอ่ะให้ความสนใจว่าโอเคนะที่ตรงเนี้ยน่าจะเป็นจุดที่เราสามารถจะมาลงทุนกับเขาแล้วก็ทำให้เงินของเรางอกเงย อะไรแบบนี้นะทีนี้แอดมินก็เลยเห็นว่าไอ้ตัว robot ตัวเนี้ยแหละก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่แอดมินไม่ต้องเฝ้าหน้าจอไม่ต้องรอลุ้นนะ แล้วก็เอาซื้อ robot มาแล้วก็ไปฝัง robot ไว้ในBinance ให้เขาเทรดทำกำไรไปแอดมินก็อาจจะซื้อมาอีกตัวหนึ่งแล้วก็ไปไว้ในตลาดอีกตลาดหนึ่งนะ ตลาด Bitfinex อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ให้อีกตัวหนึ่งทำกำไรไปควบคู่กันนะส่วนการลงทุนก็ทำกำไรไปเงินก็งอกนะแอดมินก็ไปใช้ชีวิตของแอดมินทำอะไรที่ชอบไปนะตอนนี้มันก็ happy ดีนะอันนี้เนี่ยนะเราสามารถที่จะซื้อ robot ของเขาได้เลยนะเนี่ยแบบเนี้ยนะอันนี้คือหน้าตา robot เขานะน่ารักดีนะก็กด buy นะนี่เขาจะมีข้อมูลบอกนะว่า Robot description นะข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับ robot นะ ก็มันเป็นภาษาอังกฤษเราก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้นะ statistic นะสถิติของเขาว่าเอ้ยเขาเทรดไปเนี่ยนะตั้งแต่วันนี้วันนี้นะเขาใช้คู่เทรดของเขาอ่ะมันจะเป็นคู่เทรด Bitcoin กับ USDT แล้วก็ Ethereum กับ USDT นะเขาจะบอกว่าเขาเทรดมาเนี่ยเขาได้เท่าไหร่อะไรยังไงนะตามไปดูได้ใน Trading View ก็มีนะ แปลเป็นภาษาไทยก็ได้ เนี่ยมันก็น่าสนใจดีนะ ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ หาช่องทางในการทำให้เงินของตัวเองงอกเงยนะ สนุกเทรดนะ อยากเรียนรู้เรื่องเทรดอ่ะดีอยู่แล้วล่ะ ก็เทรดไปเรียนรู้ไป แต่ในระหว่างนั้นเงินของเราก็ควรที่จะทำงานแล้วก็งอกเงยขยายตัวด้วย ในระหว่างที่เรากำลังศึกษาอะไรใหม่ๆอยู่ อันนี้นะ ถ้าสมมติว่าเราจะซื้อ robot ใช่ไหม เราก็กด buy เนี่ยกดซื้อเลย เนี่ยเขาก็จะบอกเลยว่าโอเค คุณจะซื้อ robot ใช่ไหม ถ้าซื้อนะ buy both robot เลยซื้อ 2 ตัวเลย 624 USDT นะ ซื้อตัวเดียวตัว Fiat ก็ 390 USDT ซื้อตัว 10 ตัวเดียวก็ 390 นะ ก็คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ390 ใช่ไหม สมมุติว่า ตอนนี้ใช่ไหมคูณ 32 ไปแล้วกัน ก็ 12,000 อะไรแบบเนี้ยนะ แล้วก็ทำกำไรต่อนะ ใช้ไปตลอดนะ ไม่หมดอายุนะคะ อันนี้ก็มันก็น่าสนใจดีนะคะ ก็ ซื้อกันไว้นะคะนะวันนี้เงินน่ะทำงานนะคะ เงินในอากาศนะ เราต้องคว้าให้ได้ พอคว้ามาแล้วปุ๊บนะคะ เงินในอากาศมันเป็นเงินฟรีๆนะ หรือเป็นเงินที่แบบลงทุนน้อยมาก แล้วมันก็มีอยู่เยอะมากนะ มันพร้อมสำหรับใครก็ได้นะที่เห็นโอกาสแล้วก็คว้ามัน เสร็จแล้วเราก็เอาเงินในอากาศเนี่ยมาทำงาน พอมาทำงานเราก็ต้องหาวิธีทำให้เขาทำงานได้มากๆ งอกเงินออกมาได้เยอะๆอย่างนี้นะ ก็จะ โอเค ก็ทำให้เรา happy ขึ้นสบายขึ้นนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาพบกันคลิปหน้านะ